โทษท่านผู้อื่นเพียงเมล็ดงา ปองติฉินนินทาผ่อนเว้น โทษตนเท่าภูผาหนักยิ่ง ปองปิดคิดซ่อนเร้น เรื่องร้ายหายสูญ จากโคลงโลกนิติ คำโคลงของ พระนิพนธ์สมเด็จ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเดชาดิศร วิธีจำ ในการที่เราจะท่องโคลง ก็เนี่ย จำคำแรกอย่างเงี้ยคำว่าโทษกับปอง วรรคแรกโทษวรรคที่สองปองวรรคที่สามโทษโทษกับปองเนี่ยมันก็จะจำได้ค่อยๆจำโทษท่านผู้อื่นเพียงเมล็ดงาปองติฉินนินทาผ่อนเว้น โทษตนเท่าภูผาหนักยิ่งปองปิดคิดซ่อนเร้นเรื่องร้ายหายสูญ อันนี้เป็นโคลงเป็นโคลงสี่สุภาพ มันก็ต้องจำ มันจะมีเอกเจ็ดโทสี่แต่ก็ไม่ได้ตรงเสียทีเดียวก็พอที่จะ จำได้